สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Lucky Guy Lucky Guy <laughs> ตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ มืดมากเลยเหมือนแอบมาเลยนะ <laughs> ก่อนอื่น Lucky Guy ต้องทำอะไรคะทุกคน เขาจะมีเหมือนแบบของขวัญมาให้เนาะเราสามารถที่จะเลือกได้หนึ่งอย่างค่ะ เราเลือกอะไรไปไม่ได้นอกจากปืนนะ ก่อนอื่น อันนี้เป็น skin ทองนะคะ ซื้อมาค่ะ แต่ว่ารวบรวมเพชรม่วงมา โดยที่ไม่ได้ใช้เงินจริงๆซื้อค่ะ แต่ปกติต้องเติมเนาะ เปิดกล่องเลย เอาอะไรดี เล่นอะไรไม่เป็นนอกจากปลอกแขน <laughs> สนับเข่าของเราสนับข้อศอก ทำอะไรไม่เป็นนอกจากนี้ได้2อย่างเลยนะ ถือว่าโอเคมากนะ ปกติเราจะได้มาประมาณ3ชิ้นต่อ1คนใช่ไหมอันนี้ได้2ชิ้นก็โอเคอะ หล่อเท่อะ เฮ้ยเห็นอะไรแบบๆด้วยอะเหมือน เขาเรียกว่าไงพอสวมใส่ชุดของทหารรับจ้างอะทำไมเหมือนมีลูกแมวอะ เขาเรียกว่าไงปลอกแขนแมวอะอยู่ข้างหลังด้วยอะ
Wow.
ก็คืออันแพงที่สุดดีที่สุดเอามาติดไว้ข้างหลังให้เลยเหรอ อะไรมันจะเลิศหรู perfect อันนี้ใครเนี่ยว้าว ฝันร้ายฝันร้ายจริงจัง ผู้ป่วยกับฝันร้ายฝันร้ายกับผู้ป่วย อย่ามาล้มตรงนี้นะอ้าว เอาเวลาใช้บิงโอเคให้อภัยได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเองฉันมีปืนจริงๆอะปกติ Papapha เออาใช้ปืนเออาใช้ปืนนะแต่อันนี้คือ มีคนเขาบอกว่าเอาไว้ใช้ท้ายเกมบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็คือเรายังไม่ใช้อะรอก่อนรอได้อะไรอย่างเงี้ย ปกติ Papapha จะแบบยิงปึ้งเพื่อจะช่วยแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเจ็บตัวอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้จะไม่ทำแบบนั้นแล้วทุกคน ก็คือเราจะต้องหลอกล่อทิ้งระยะอันนี้เขาสามารถวิ่งมาตบเราได้นะปั๊บนี่โอ้เจ็บแล้วช่วยเลย เอ้าอย่ายืนนิ่งสิจ๊ะช่วยกันช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยนะคะ เอาเราไหมเอาเราอยู่ไหม นกยังบินเหนือหัวอยู่นะจ๊ะ อันเลยอันเลยอันเลยมาเลยเขาปั่นเครื่องเดิมต่ออีก ยังไม่ได้ใช้อะไรเจ็บไปครึ่งหนึ่ง เจ็บไปครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรยังชะล่าใจเล่นเหมือนแบบเล่นเก่งมาก <laughs> เล่นเหมือนเป็นคนที่มีความคิดที่ดี ฉันต้องขอปั่นเครื่องนี้เครื่องเดียวใครจะไปช่วยก็ มาช่วยกัน ก็อยากจะไปช่วยอยู่จริงๆทำหน้าที่แทนฐานรับจ้างได้เลยนะ แค่โดนตีม2ครั้งล้มแค่นั้นเองนอกนั้นก็ได้หมดอะ เอาเข้ามาแถวนี้ ยิงเลย ยิง อ้าวทำไมเพื่อนไม่ลุกอะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ ดีนะเรามีปลอกแขนนะทุกคน มันคืออะไรหรอเมื่อกี้เนี้ยมีใครเห็นบ้างไหม อะไรอ่ะทำไมเพื่อนไม่ลุกอ่ะ คือเขาตีย้ำไปเลยเหรอ หรือยังไงมองไม่ทัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน เอาอะไรดีทุกคน เจ็บอยู่อย่างนี้ จะเอาเข็มฉีดยาก็ไม่ใช่เรื่อง เอาตัวที่มันดูดีสุดละกัน นั่นก็คือ เขาเรียกว่าตัวควบคุมอะเนาะ ตัวดีสุดละ ยังไม่ฮิวตัวเองนะคะ เราอาจจะปล่อยตัวควบคุมไป เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่ต้องปั่นแล้ว โอเค สวย สวยงามตามท้องเรื่อง จะไปทางนู้นดีไหม เมื่อกี้ฮันอยู่ตรงนี้ก็ต้องไปทางนู้นเลยนะ เป็นเรื่องปกติทุกคน ผู้ป่วยล้ม ฮันสลับ skill ฮันก็ต้องมานี่ จะทันเหรอ เอาแล้ว เขาสามารถเลือกตัวเราได้เลยอ่ะ เขาสามารถเลือกตัวเราได้เลยว่าเขาอ่ะจะมาหาเรา งั้นเราไปหน้าประตูไม่น่าเป็นสิ่งที่น่าปลอดภัย เอาเข้ามาแล้ว เอาเขาวาร์ปมาหาเราได้เลย แต่เขาไม่เอาเรานะคะ ทนายถอดประตูอยู่ฝั่งนู้นเหรอ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ ตกลงเอาไม่เอา ทำไมเรายังหัวใจเต้นแรง หายไปแล้ว เอา ยังไงเนี่ย เอาคุณลาอยู่ฝั่งนู้นแล้ว โอเค อันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเขาหมายหัวเราได้อะ เขาอะจะบินกลับมาหาเราได้ โดยไม่ต้อง teleport เลย เพราะฉะนั้นเราจะ โอ้ ทนายไปแล้วอะ เราจะใช้ตัวหุ่นเป็นคนเปิด เพราะฉะนั้นเขาจะหาตัวเราไม่เจอ เก่ง เก่งเหมือนเก่งอะ เหมือนเก่ง ชอบหางเหมือนกันนะ หางทองนี่มันอะไรกันครับเนี่ย หางทองมาวิบมาวับมาวิบมาวับ ไหนแอบดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาเอาหุ่นมาแล้วมันไม่ขึ้นหัวใครเลยอะ มันไม่ขึ้นตรงหัวใครเลยอะ เขาก็งงว่าอะ แล้วอยู่ไหน นี่ เราก็ต้องบอกเพื่อน ว่าเรากำลังจะเข้าแล้วนะ นี่เป็นไง แต่เราจะเข้าทีเดียวไม่ได้ เราต้องดูเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ไหนหรอ ฮันก็ต้องมานี่ไหม ฮันรู้แล้วว่าเราอยู่ฝั่งนี้ โอเค แต่ว่าเพื่อนไม่รู้ว่าประตูเปิดแล้ว เพื่อนอยู่ฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อน เราจะไปช่วยเพื่อน แต่ว่าเพื่อนก็ ฮันก็จะ teleport มานี่ แล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลย แต่เราจะไป โอ้โห อยู่ห้องใต้ดิน คือหุ่นจะหมดซะก่อนอะ เดี๋ยวดูที่ฮันจะทำไง ฮันจะส่งนกมาปะ เราหลบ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 ประมาณอยู่ตรงนี้นี่หัวใจเต้นแรงก็ยังไม่กลัวแน่จริงก็มาตีเราเลยสินี่ฮันมาแล้วนะแต่ฮันยังไม่ตีเราไง เราก็ยังไปต่อฮันไม่ตีใช่ไหมไปต่อไปต่อไปต่อไปไหน ขอโทษช่วยไม่ทันอยู่ดีอ่ะ เอ้า Papapha ไปไหน <laughs> โลกไปไหนกลับมาก่อน โอเคโอ้ฮันตีเข้าสวนนี่โอ้เช็ดเลือดไม่ทันครับ <laughs> เสมอจริงๆก็เสมอตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่ามีให้ลุ้นไงกดถูกใจก่อน มีให้ลุ้นให้ลุ้นทุกคนนะคะ โอเค ดาวขึ้นไหมขอดูดาวนิดนึง ดาวขึ้นหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราก็ยังไม่ขึ้นเนาะไปเราเล่นเกมที่2กันค่ะ ค่ะเกมที่2นะคะเราอยู่กันที่สวนสนุกเนาะ เราไม่เปลี่ยน skin นะเราไม่เปลี่ยนชุดนะ เอาผู้เหมือนเดิมยังได้ผู้ เราไปเปิดกล่องก่อนเลยนะคะ เอาเข้าจริงๆฮันเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ฝั่งนี้เขาจะมาหาเราปะ กล่องเนี่ยมันจะเป็นออร่าสีเขียวๆให้เราเลยเนาะ เอาอะไรดีปลอกแขนเหมือนเดิม เล่นอะไรไม่เป็นนอกจากเอ้าหัวใจเต้นแรงรักแท้หรือเปล่าเนี่ย ซ่อนอยู่ตรงนี้ฮันเป็นใครคะ อึบอึบเอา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  เอาฮันไม่เห็นโอ้สุดยอดไปเลยนะ ฮันไม่เห็นทุกคน โอเคโอเคเลยอะฮันไม่เห็น ยอดไปเลยนะ เราก็ปั่นเครื่องนี้แล้วกันเนาะ ปั่นไปเลยจ้า ฮันเป็นใครอะอยากเห็นอะ อยากเห็นก็ทำเครื่องระเบิดก็ได้นะเราเอาไทยนั้นมา แม่มดสาว ใครอะ แจ็คเหรอ แจ็ค แต่ว่าถือเหมือนแบบ แจ็คแหละ ทำได้ เจอทำไม โอ้โหเครื่องเสร็จเร็วมาก เสร็จไหมอ๋อเราโมจะไปเปิดกล่องไง โอ้โดนอุ้มไปแล้วจ้าเช่นกันนะจ๊ะ หมออยู่แถวนั้นหมอช่วยได้แน่นอนอุ้ยแต่แจ็คมีหมอกนะช่วยได้นี่ก็ถือว่าเก่งมากนะเนี่ย หมอฮิวตัวเองอยู่ เก่ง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  แต่ว่าแจ็คมีหมอกมันยากมากเลยทุกคนหมอกกับแจ็คแจ็คกับหมอก เดินเร็วกลัวที่สุดก็คือแจ็คนั่นแหละ ได้ช่วยทันไหมนะแม่มดสาว ไม่ทันแล้วมั้ง โอ้ ทันอยู่มั้ง โอ้ทันอะทำไมมันเหมือนมันนานจังเลยเนาะ-2เนี่ย เราขอปล่อยหุ่นไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้ปึ๊บปั๊บปะละลับปึ๊บเราจะได้แบบส่งทางไกลมาได้ไง เปิดข้อสอบมาอีกสักอันไหม จะได้ไหมทุกคนว่า แต่ได้ก็คงจะกองไว้นี่แหละต้องเอาอันนั้นไปด้วย โอเค ไป เปิดอีกเครื่องหนึ่งไม่ใช่ไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้แล้วกัน จริงๆอยากไปช่วยจัง จะไปช่วยเอง อ๋อเขาละลายทุกคน เขาละลายละลายละลายแล้วไม่เป็นไร มาปั่น ปั่นต่อ ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อช่วยกันปั่นช่วยกันปั่นนักแต่งศพ ช่วยกันปั่นช่วยกันปั่นอีกเครื่องน่าจะดีดแล้วนะ ตั้งใจถอดรหัส ปึ๊บปั๊บปะละลับปึ๊บ หมออยู่แถวนั้น โอ้88น่าจะทันนะ หรือเปล่า ก่อนจะวางนี่น่าจะได้นะ ผู้ล่าสลับสกินแล้ว เครื่องนี้มันจะได้แหละว่า เราลากฮันไปเพื่อนมานี่ได้ไหมอะ เพื่อน ผู้ล่าอยู่ใกล้อะไรหมอกตีฉันมาแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ปืนเลยอะว้า เนี่ยเขาก็คิดกันอย่างเงี้ยมีปืนทำไมไม่ใช้ เขาต้องคิดกันอย่างนี้ทำไมเพื่อนไม่มากลับมาเมื่อกี้อะ หรือไม่ได้มองโหเข้าห้องใต้ดินจบแล้ว เตรียมเครื่องอะไร หมอ มา หมอลงมาช่วยมาหมอมา โหหมอเก่งมาก หมอไม่โดนหมอก หมอกไม่โดนหมอหมอโดนหมอกไปแล้วก็ยังช่วยทัน โอ้จุดเลยไปเลยไปเลยไปเลย เอายิงไปแล้วยิงผ่านทะลุกำแพง ก็มันไม่ใช่คนชำนาญในการใช้ปืนปะ เอาไม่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  ไม่ เอาเขาไปเอาหมอเว้ย เอาฮิวตัวเองก่อน อ๋อถ้าเราบาดเจ็บเราก็ไปจับเครื่องควบคุมไม่ได้ไม่เหมือน mechanic ไม่เหมือนช่างหุ่นยนต์นะช่างกลนะ ชื่ออะไร ลืม พูดไปเรื่อยเลยจำชื่อตัวละครไม่ได้ รีบไปซะ โอเค เปิดแล้วเราจะรีบไปอยู่หรอกโอ้โหหมอก จางๆและควันคลายกันจน อาทู แพ้แล้วเกมนี้ แพ้ยังไม่ต้องสงสัยทุกคนโอเคขอโทษ ไม่มีทางที่จะชนะนะกดยอมแพ้ไปเลยค่ะไปเกมที่3กันดีกว่า มาเกมที่3กันเลยเราอยู่บน โรงพยาบาลเลยนะคะ เราจะเจอกับฮันตัวไหนฮะเห็นแวบๆโอ้ยขอปืนได้เครื่องควบคุม โจ๊กเกอร์นั่นเองนะคะทุกคนตัวที่ถือแล้วก็วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยๆวันนี้มีนักโทษนักบวชหญิงนักจิตวิทยาแล้วก็ชายผู้มีโชคนะคะ อยู่ในแมปของโรงพยาบาลค่ะ skin ทองด้วยสวยมาก สวยมากมายไก่กองนะคะ ตี skill check ไปเลย พร้อมเล่นกับหมาหนึ่งดอกนี่คือเล่นกับหมาอยู่นะนี่หมาน้อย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 สวัสดีพี่ๆกัน หมาน้อยหมาน้อย ใคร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 คะใครหลุดคะเมื่อกี้ แวบๆกลับมาแล้ว นั่นก็คือนักโทษนี่โอ้รู้จักขอโทษด้วย อ๋อโอเคโอเครับเอารับยังไงรับยังไงเนี่ย โอเคได้ละ มาขึ้นมากันเลย มากันเลยมากันเลยโอ้ยรู้สึกไม่อุ่นใจทุกคนไม่มีปืนอ่ะ ขอไปเปิดกล่องก่อนได้ปะ โอ้ยเดินมั่ว ปิงก็ไม่ปิงเดินมั่วจริงๆเลยป้าพาเนี่ย ปืนขอปืนเขาบอกว่าครั้งแรกไม่ได้ครั้งสองการันตี 100% นะที่จะได้ของ เนิร์ฟใหม่ใช่ไหมนั่นแหละ ได้มาแววอะได้มา2อันแววอะ สุดยอดไปเลยนะ ขึ้นไปปั่นต่อก่อน เอานักบวชหญิงอยู่นี่โอเค มาช่วยกันปั่นแล้วก็ลงไปข้างล่างกัน ด้วยวาร์ปมหัศจรรย์ บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี มาเข้าวาร์ปไปเลยลูก เดี๋ยวเจ๊จะปั่นให้นะคะ เจ๊ปั่นเครื่องนี้ให้ค่ะ ล้มไปแล้ว อะไรกันเนี่ย อย่าเคลื่อนไหวแล้วฉันจะไปช่วยเองอ๋อแต่ว่าเขาจะมานี่ทำไมเนี้ยเอาติด ติดติดติด มาเอาฉันทำไม ฉันหล่อเท่ขนาดนี้อย่ามาเอาฉันเลย นี่เราไปดูนักบวชหญิงของคลิปที่แล้วมาแล้วเขาจะยื้อยื้อดึงดึงยื้อยื้ออย่างนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องโลกไม่ต้องคิดมากนี่ เอ้าอ๋อยังเอาอยู่ ไปปิดอันนั้นเฉยๆโอ้ตรงนี้เป็นที่จูที่ดีนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยทุกคน ถือว่าใช้โอ้ยติดอ้าวจังหวะนี้แหละโดนหรือเปล่า โอ้ยโดนไปแล้วโดนไปแล้วค่ะพี่น้องครับ อย่าช่วยฉัน โอ้จ็อกเกอร์แบบ หน้ากากแดงด้วย เครื่องก็เสร็จไปเยอะแล้วนะจ๊ะเหลือ2เครื่องเท่านั้น น่าจะเสร็จเยอะกว่านี้แล้วนะ มา ใครจะมาซอยฉันเขาอาจจะต้องมาช่วยกัน2คนนะ เอาใครทักมา เอาไป ไปจ้า โอ้ยเฮือกสุดท้ายนั้น เฮือกสุดท้ายนั้นจะไปที่ไหนดี วิ่งไปเรื่อยๆบางทีมันคิดไม่ทันทุกคนว่าจะไปยังไงคือเวลามันโลกอ่ะอย่างที่บอกเราต้องคิดไปล่วงหน้าใช่ไหมว่าเราจะไปจุกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันคิดไม่ทันจริงๆมันโลก โลกแล้ว1โลกแล้ว2โลกแล้ว3ดิ้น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  เครื่องเหลือแค่เครื่องเดียวนะ โอกาสชนะก็มีอยู่นะทุกคน ประมาณ 60-40 ประมาณนั้น ตั้งใจถอดรหัสใครมาช่วยฉันเนี่ย คือเขาสามารถตีได้2ครั้งโดยการที่เขาใส่เครื่องจรวดเหมือนง้างไว้อะถ้าเขาง้างเนี่ยคือเขาตีได้2ครั้ง เขายังไม่ง้างอันนี้ง้างแล้ว ปุ๊บเอ้าทำไมเขายังไม่ตีอ่ะ เครื่องสุดท้ายทำไมเขาไม่จุดอ่ะ <laughs> เขาเตรียมเครื่องกันหรือยัง จุดเลยไหมไม่จุดหรอก นี่รอให้ฮันมาก่อน ปิดไปก่อนเลยจ้า ทางลับอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ฉันก็คงจะไม่ได้รับหูรับตาอะไรกับเขาหรอกนะ เอาฮันไม่เอาฮันเอาไหม ฮันน่าจะไม่เอาแล้วอะ ความกล้าหาญบวกบวกแบบบวกบวกเลยนะ ว้า โอ้ยผู้ล่าเปลี่ยนแปลงกับเป้าหมายนะคะไม่มีคำนั้น แต่บอกว่าผู้ล่าใกล้เข้ามาแล้ว ตรงนี้แหละเดี๋ยวเจ๊จะใช้หุ่นให้ดู อุ๊ยเสี่ยงอะรู้สึกเสียวสันหลังยังไงไม่รู้ มากมากมากมาย มาใช้หุ่นไปเปิด โอ้ใกล้มากทุกคนใกล้แค่เอื้อมจะหายใจรดกันอยู่แล้ว <gasps> ตายแน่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  ไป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 วิ่งไปช่วยเพื่อน เรามีไถ เรามีไถช่วยได้แน่นอน ช่วยเลยปั๊บเข้าให้ปึ๊บ เอ้ย สวยอ๋อเขาตีหุ่นแล้วแตกไปแล้ว เครื่องก็ยังไม่ได้เปิด โอ้ยมันก็ได้นิดนึงเอามาลองดูเอ้ยเครื่องสุดท้าย เท่อะหล่อเท่มากเลยอะถึงจะยังไงก็แล้วแต่เราก็ดูเท่มากเลยนะ โอ้ยล้ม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 อุ้ยเท่อะ เหมือนนางสาวไทยเลยอะ ว้าสวย เพื่อนๆแบบ ก็ไปได้ใช่ไหมคะครบไหมคะไปกันครบไหมคะไหนขอดูหน่อย เข้ากันไปหมดไหมขอดูหน่อย มีใครยังหลงเหลือไหมคะ โอ้อยู่ที่ประตูกันหมดแล้วโอเคเลยว้า ดีต่อใจและใจต่อจียังไงเธอก็ต้องอยู่นะคะห้ามไปอยู่ดีนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องชักเริ่มรักกะกี้แกะ ชักโอ้ คะแนนล้นนะคะชักเริ่มรักกี้กายแล้วรักกับรักเฉยๆอ่ะรักกี้กายแล้วนะคะรู้สึกรักแล้วเนาะเพราะว่าพอแบบมันได้เล่นของหลายๆอย่างมันสนุกดีเนาะในคลิปนี้ก็ถือว่าทุกคนอาจจะสนุกไปด้วยกันนะคะอยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะคลิปหน้าเล่นอะไรดีเดี๋ยวลองไปคิดดูก่อนนะคะว่าเล่นอะไรดีถ้าไงไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆ